แต่งแล้วประจำไง แล้วก็มาตกแต่ง ก็ไหว้มาแล้วขอขอมาแล้วล่ะเขาเรียนอยู่ลูก
ที่บ้านปลูกน้ำเต้าอะค่ะ แล้วก็เลยหนูเดินไปดูก็เห็นน้ำเต้าแก่ ก็เลยเห็นว่าถ้าแก่ปุ๊บมันก็จะผุไปตามกาลเวลาก็จะพังเสียหายก็จะไม่เห็นแล้ว หนูก็เลยเก็บตอนที่ยังแข็งๆอยู่ค่ะ แต่ก็แก่แล้ว ก็เลยนำมาคิดดูว่า จะเอามาวาดหรือว่าสร้างสรรค์ยังไงค่ะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบงานศิลปะด้วย แล้วก็เลย มานั่งลอง วาดลายเส้นอยู่บนน้ำเต้าค่ะ เพื่อจะ สร้างเอ่อ รายได้หรือว่าลวดลายให้ดูสวยเด่นขึ้นจากน้ำเต้าลูกธรรมดาธรรมดาค่ะ
อ่ะแล้วมีวันเนี้ยเราวาดอะไรไว้บ้าง
ก็จะวาดเอ่ออันนี้เป็นมังกรจีนค่ะ แล้วก็อันนี้ราหูอมจันทร์ค่ะ เงินกับทอง อันนี้เป็น ปลามังกรจีนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลายไทยคนโบราณค่ะ อันนี้วัดจีน อันนี้ ปลากัดไทยค่ะ แล้วก็อันนี้น้องหนูวาด
นะครับกับลูก วาดภาพนี้
ก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่าก็สนับสนุนเขาอยู่ เขาชอบที่งานศิลปะพวกนี้ค่ะ ก็ จะ เป็นใจเขารักด้วย แล้วก็คือเขาก็จะบอกว่าให้มีรายได้เข้าบ้านด้วยค่ะ ก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวนะคะ ที่เขา มีงานฝีมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของจรัสศรีนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดของพ่อเขา ก็ไม่ไม่ได้เรียนมานะคะ แต่ก็เป็นเหมือนเป็นพรสวรรค์ของเขาค่ะ ที่เขาจะวาดออกมาได้ค่อนข้าง
นี่รูปอะไรครับ
อันนี้จะเป็นรูปนายกประยุทธ์ค่ะ เขาก็วาดออกมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวในทุ่งนาน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปพี่สาวเขา อันนี้ก็จะเป็นแบบนักฟุตบอลรวม ก็จะมีหลายรูปอยู่ อันนี้ก็จะเป็นคนต่างชาติ อันนี้ก็จะเป็นนางแบบค่ะ